สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาววรพรปรีชาวงศ์เป็นตัวแทนกลุ่มทีมนักศึกษาบ้านม้าสามัคคีรีไซเคิลค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาติดตามผลการดำเนินงานค่ะ ว่าทางชุมชนเนี่ยได้มีรายได้มากขึ้นแค่ไหน หรือได้รับประโยชน์มากขึ้นแค่ไหนไปรับชมกันเลยค่ะ
ทางชุมชนบ้านม้าล่างเนี่ยของเราทำไมถึงชื่อว่าเกาะล่าง เพราะของเรามีน้ำล้อมรอบชุมชนทั้งหมด ก็เลยเป็นที่มาว่าเราชื่อชุมชนบ้านม้าเกาะล่างนะคะ
ความเป็นมาของการทำกระเป๋ารีไซเคิลเนี่ยค่ะมีความเป็นมายังไงจุดเริ่มต้นมาจากตรงไหนอะไรประมาณเนี้ย
เมื่อก่อนนี้ชุมชนของเราอ่ะจะเป็นที่ว่างเปล่าเยอะแยะมากมาย
อืม
เสร็จแล้วก็มอเตอร์เวย์มันตัดผ่านเนี่ยจะมีบุคคลที่อื่นเอาขยะมาทิ้งที่หน้าชุมชนของเราตลอด เราก็เลยคิดกันในชุมชนว่าเราจะทำเรื่องขยะสิ่งแวดล้อม ก่อนนี้เราจะทำเรื่องกระเป๋าสตางค์หอม ซึ่งใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มมาทำเป็นกระเป๋าสตางค์หอมเราก็ขายใบละ
อืม ตังหอม
29 บาท แล้วต่อมามีคนเอาขยะเศษผ้ามาทิ้งห
อื
น้าชุมชนของเรา
ม
เราก็ไปดูเสร็จแล้วเราเห็นว่า เศษผ้ามันมีประโยชน์ที่จะเอามาทำได้ เราก็เลยเอามาประยุกต์ใช้มาทำเป็นผลิตภัณฑ์กระเป๋าผ้า
มีผลิตภัณฑ์หรือรูปแบบของกระเป๋าแบบใดบ้างคะที่ชุมชนเนี่ยทำอยู่ค่ะ
ก็จะมีทีแรกประธานเนี่ยเป็นช่างเย็บเสื้อ
อืม
ประธานก็เลยออกแบบมาเป็นกระเป๋าคล้ายๆเสื้อ
อืม
มันก็เลยออกแบบมาเป็นรูปนี้อะค่ะ
อืม
นั่นแหละ
อืมคล้ายเสื้อ
ก็ใช่คล้ายเสื้อเอามาดัดแปลงเป็นกระเป๋า แล้วก็จะมีกระเป๋าตัวเล็กๆที่เป็นกระเป๋าพกพาสำหรับ เด็กๆ ส่วนตอนนี้ก็เลย ทำเพิ่มขึ้นคือว่ามีคนที่เขาอยากได้กระเป๋าใบใหญ่ๆ เพื่อไปต่างจังหวัด หรือว่าเก็บของไว้ในบ้าน เขาก็เลยสั่งท่านทางกลุ่มบ้านม้าสามัคคีรีไซเคิลผลิตกระเป๋าใบใหญ่เพื่อใส่ผ้าเพื่อเวลาน้ำท่วมอะไรเขาจะได้หิ้วขึ้นได้เลย หิ้วลงเรือหิ้วไปไหนได้เลยค่ะ เขาก็เลยสั่งใบใหญ่อะค่ะ
อืม ค่ะการที่เราได้ เข้ามาให้ความรู้เรื่องการออกแบบผลิตภัณฑ์น่ะค่ะทางชุมชนได้รับความรู้หรือได้รับประโยชน์ เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดีมากค่ะที่ทางมหาลัยและอาจารย์ได้เข้ามา ซึ่งน้องๆของ 2B ของเราก็จะได้พัฒนาต่อยอดในผลิตภัณฑ์ตัวนี้ร่วมกับน้องๆมหาลัย ซึ่ง จะเป็นการสามัคคีสานสัมพันธ์ระหว่างน้องรุ่นน้องกับรุ่นพี่ที่มาทำผลิตภัณฑ์ เพื่อสร้างแบรนด์เป็นของตัวเอง เพื่อ ได้หาทุนในการศึกษาของน้องในชุมชนและน้องมหาลัยจะได้ประสบการณ์ที่ว่าลงมาชุมชนด้วยนะคะ แล้วก็ทางชุมชนก็ยินดีที่ว่าน้องๆมาแลกเปลี่ยนกัน
อืม
เพื่อน้องๆชุมชนเนี่ยจะได้มีความรู้มากเพิ่มขึ้นนะคะ
ค่ะเรื่องการจัดจำหน่ายสินค้าออนไลน์อะค่ะไม่ว่าจะเป็นเฟซบุ๊ก LINE หรือ Instagram ที่เราได้สร้างเพจให้น้องอะค่ะแล้วให้น้องลองโพสต์ขายอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ตรงเนี้ยทางชุมชนได้รับประโยชน์มากน้อยแค่ไหนหรือเป็นยังไงบ้างคะ
ได้รับประโยชน์มากเลย เพราะว่าน้องเมื่อก่อนนี้น้องไม่ได้ออนไลน์ ไม่ได้ทำเพจ ไม่ได้ทำอะไรเลย ซึ่งทางมหาลัยกับอาจารย์ได้มาสอนน้อง
อืม
น้องก็เลยทำเป็น และได้ต่อยอดขายสินค้าได้มากเพิ่มขึ้น แล้วก็น้องก็ได้มีผลิตภัณฑ์เป็นของตัวเองด้วยที่จะเอามาจอืยกับกลุ่มนี้ด้วยค่ะ
อืม อ ม
ก็เลยเป็นประโยชน์กับน้องและต่อยอดให้น้องได้ค่ะ
อืม ค่ะการอบรมความรู้ด้านการบัญชีอะค่ะทางชุมที่เรามาลงพื้นที่อะค่ะทางชุมชนได้รับประโยชน์หรือได้รับความรู้หรือมีรายได้มากขึ้นมากน้อยแค่ไหนคะ
ได้มากเลยค่ะ เพราะว่าเมื่อก่อนนี้น้องก็ไม่ค่อยมีความรู้เรื่องการทำบัญชีครัวเรือนหรืออะไร ตอนนี้มาให้ความรู้ไม่ว่าจะเป็นน้องหรือกลุ่มแม่บ้านก็ให้ความสนใจเพื่อลดรายจ่ายในครอบครัว แล้วก็จะได้รู้ว่าใช้จ่ายอะไรที่มันเป็นประโยชน์ต่อครอบครัวนะคะ ก็น้องก็พยายามทำรายรับรายจ่ายและมีการออมด้วยค่ะชาวชุมชนบ้านม้าเกาะล่างเขตสะพานสูงนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทางธนาคารออมสิน อาจารย์และนักศึกษาคณะบริหารธุรกิจมทรพระนครที่มาให้ความรู้สร้างแบรนด์ให้น้องๆขายต่อยอดผลิตภัณฑ์ของน้องๆและชาวชุมชนบ้านม้าเกาะล่าง เพื่อเสริมรายได้ให้มีรายได้มาสนับสนุนชุมชน ต่อไปนะคะ ต้องขอขอบคุณมากค่ะ